จากกรณีที่สหรัฐอเมริกาเตรียมจะแบ่งปันวัคซีนให้กับประเทศต่างๆภายใต้โครงการ COVAX ขององค์การอนามัยโลกโดยหนึ่งในนั้นมีรายชื่อผู้รับเป็นประเทศไทยด้วยแม้ไทยจะไม่ได้เข้าร่วมโครงการ COVAX ก็ตามโดย 7 ล้านโดสจะแบ่งให้ประเทศเอเชียกว่า 15 ประเทศหนึ่งในนั้นคือประเทศไทยโบว์ ณัฏฐา มหัทธนานักเคลื่อนไหวทางการเมืองได้ทวีตข้อความถึงกรณีดังกล่าวระบุว่าตัวเลข 7 ล้านโดสจากสหรัฐสำหรับแบ่งกันในเอเชียกว่า 16 ประเทศรวมประเทศที่เจ็บหนักอย่างอินเดียไม่ได้มีนัยสำคัญอะไรกับไทยเลยค่ะควรปฏิเสธและยืนยันศักยภาพของประเทศที่กำลังจะพึ่งตัวเองได้โดยเฉพาะเมื่อเรากำลังจะมีแบรนด์วัคซีนไทยจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยลองคำนวณจำนวนที่จะได้กับเวลาที่จะมาถึงดูค่ะวัคซีนสหรัฐจะมาในจำนวนน้อยนิดเพราะต้องหารตามสัดส่วนประชากรและความจำเป็นของแต่ละประเทศและจะมาถึงในวันที่ไทยไม่ขาดวัคซีนแล้วเพราะทุกตัวอยู่ในไปลายแต่การยืนยันศักยภาพในฐานะประเทศที่เป็นฐานการผลิตและสละส่วนแบ่งให้กับประเทศที่เดือดร้อนกว่ามากจะให้ผลดีหลายประการกับประเทศในระยะยาวทั้งนี้มีผู้โควตทวีตและตอบทวีตวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมาก